สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ น้องแป้งจะพาชมรีวิวรถ สิบ ล้อ Isuzu FVM สามร้อย แรงนะคะ จดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ คันนี้นะคะเป็นรุ่น สิบ น็อตนะคะ เพลาเดียว แปด เกียร์ค่ะ กระบะคอกนะคะ พื้นเลสแผงมิเนียมนะคะ ยาวห้าสิบเซนติเมตรค่ะ คันนี้นะคะ บรรทุกน้ำหนักได้ สิบห้า ตัน แปด นะคะ ก็น้ำหนักรถ เก้า ตัน สอง ค่ะ นี่นะคะ สวยงามมากๆค่ะ สีแดงแรงฤทธิ์นะคะ พร้อมชุดแต่ง เท่ๆหล่อๆกันไปเลยค่ะ รถพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอนานค่ะ สายล่องไม่ควรพลาดนะคะ เรามีไฟแนนซ์ไว้บริการถึงหน้าบ้านเลยนะคะ หรือว่าลูกค้าจะซื้อสดก็ได้ค่ะ ตามที่ลูกค้าสะดวกเลยนะคะ เดี๋ยวเราพาชมเครื่องยนต์กันค่ะ นี่นะคะ สภาพเครื่องยนต์ กาวเดิมจากโรงงานก็อยู่ครบนะคะ แผ่นกันความร้อนก็สมบูรณ์ค่ะ มีนี่ค่ะ ภายในรถก็จะมีเบาะนอนนะคะ สภาพภายในโดยรวมก็สวยงามอุปกรณ์ครบนะคะ คันนี้วิ่ง สามแสนห้าหมื่นสามพันเก้าร้อยสามสิบสี่ กิโลเมตรค่ะ นี่นะคะ จดทะเบียนหนึ่งกุมภาพันธ์ปีหกหนึ่งนะคะ สนใจรถคันนี้นะคะ ติดต่อน้องแป้งได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด แปด เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด ค่ะ